สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมธนพัฒน์เจริญธนิตาครับ
สวัสดีครับ ครับผมนิกรบรรทวงศ์ครับ
อ่าคุณนิกรครับวันนี้เราได้มาเยี่ยมชมสวนยางพารานะครับ กับบริษัทของเรา
ครับ
ซี จี สองพันเก้า จำกัดตาปลาทองนะครับ กับโครงการคืนชีวิตให้แผ่นดิน คืนชีวิตให้เกษตรกร วันนี้ปัญหายางพาราของประเทศเรานี่ก็ประสบปัญหาเรื่องของการยางที่มีปัญหาว่ากรีดไม่ได้บ้าง
กรีดกรีดน้ำยางไม่ออก
น้ำยางไม่ออกใช่ไหมครับ
นะฮะ ยางราคาสูงนะฮะตอนนี้กิโลละหนึ่งร้อยบาท
โอ้ส่งขายทั่วโลกตอนนี้
แต่ทีนี้ว่าปัญหาคือผลผลิตไม่ได้
ครับ
เราก็สองคนเดินทางมา
ครับ
เพื่อมาแก้ปัญหาให้เกษตรกร
โอ้
เราทราบข่าวว่าที่นี่มีมีมีผู้นำหรือว่ามีผู้นำหมู่บ้านอยู่คนหนึ่ง
ครับ โอ
มีปัญหาเรื่องยางพารา
้ เหรอครับปัญหาอะไรครับคุณนิกร
ปัญหาคือว่าเออ ยางหน้าตาย
อย่างหน้าตายไม่ยิ้มเลย
คือ กรีดไม่ใช่ครับไม่ใช่ยางเครียด
<laughs> ไม่อยากเครียดนะครับ
กรีดแล้วน้ำยางไม่ออก
ครับ
คือว่า จะด้วยดินฟ้าอากาศหรือหรือปุ๋ยหรืออะไรแกก็ใส่ปกตินะ
โอ้ ครับ
แต่ว่าเอ่อปีนี้ไม่ออก
ครับ
ปิดไว้ปีหนึ่งปีหน้ามากรีดอีกก็ไม่ออก
นั่นน่ะสิ
นะเราก็เลย จะมาไขปัญหา
ครับวันนี้บริษัทเรานะครับ
ครับ
ได้นำสินค้าที่เรามั่นใจนะว่าจะมาช่วยแก้ปัญหา ยางหน้าตายใช่ไหมฮะที่น้ำยางไม่ออกได้
ครับครับ อ่า
นะครับถ้าเกิดปัญหานี้แก้ได้นี่ผมคิดว่าบริษัทเรานี่
อ๋อ
น่าจะสร้างความสุขให้กับเกษตรกรชาวสวนยางพารานะครับเดี๋ยวอย่างนั้นเดี๋ยวให้ท่านผู้ชม
ครับ อืม
นะตามเราไปหา
อันอันอันนั้นอันนี้คือปัญหาใหญ่เลย
เหรอครับ
ปัญหาที่สองคือทำอย่างไรที่จะให้น้ำยางออกสม่ำเสมอ เพราะปกติกรีดไปปุ๊บราคาแพงจริง
อ๋อ ครับ
มีบางช่วงครับ น้ำยางหด
ครับ
อ่ากรีดอยู่ดีๆวันนี้ได้สิบโลยี่สิบโล
ครับ
รุ่งขึ้นอีกวันลดลงหุ้มภาพ
นั่นแหละสิครับ
นั่น
ผมใจร้อนเนี่ยผมอยากไป
ครับไปกันเลยนะ
เยี่ยมชมกับนี่แหละฮะอ่าเดี๋ยวไปเลยท่านผู้ชมเดี๋ยวตามเรามาสองคนนะครับ
ไปกันเลยนะอ่า ครับผมไปทางนี้นะ เชิญเชิญ
นี่ลุงแกกรีดช่วงนี้เลยเหรอครับพี่เนี่ย
เนี่ยผมว่าสวนเขาอยู่แถวๆนี้นะ
เหรอครับ
อ่า
เดี๋ยวลองไปดูกันนะ อ่าเจอแล้วสวัสดีครับคุณลุงอีทครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีเจ๊หนอ
เจ๊หน่องครับ
<laughs> มีร้านมาด้วย
โอ้ อ่าครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็ได้มาเยี่ยมชมเจ้าของสวนยางพาราจริงๆเดี๋ยวขอทราบชื่อหน่อยครับ
ครับ ครับ
ครับผม ณรงค์ศักดิ์ธรรมรังสีครับ
โอ้
เรียกลุงลุงอีทครับ
แถวนี้ก็เรียกว่าลุงอีทนะ
อีท
ครับ
ครับอ้าวแล้วแล้วเออพี่ครับ
เจ๊น้อง
เจ๊นองนะครับ
เจ๊หนองเจ๊หนอง
ก็หมู่บ้านนี้คือเรียกเจ๊นองนี่รู้จักหมดเลย
อ่ะ
นะครับอ่ะคุณนิกรครับวันนี้เรา
ก็วันนี้ได้ทราบข่าวมาครับเป็นไงครับปัญหายางพารา
มันยางมันหน้าตายไม่มีน้ำยางครับ
อ่าครับผมอธิบายอีกนิดนะยางหน้าตายมันเป็นยังไงครับ
มันกรีดไปแล้วมันไม่มีน้ำยาง
ครับ
ครับมัน
มันอยู่ๆมันก็ไม่ออกไปเลย
อยู่ๆก็ไม่ออกเมื่อก่อนมันเคยออกไหม
เมื่อก่อนนี้มันออกก็มันทำมันหลายหลายหลายอย่างมันทำยังไงมันก็ไม่ออกอะ
ออก เออไม่ไม่ไม่ใช่ว่าเราไปรีดมันไม่ใช่ว่าเอา
นิดนิดนิดนึง
ไม่
เอาน้ำยาเร่งมาทามันนะ
เคยทาเลย
ไม่เคยทามันนะ
ไม่เคย
นิดนึงฮะต้นนี้มันอายุได้กี่ปีแล้วครับปลูกมานี่
ประมาณสัก สามสิบปีแล้วมั้ง
สามสิบ
สามสิบปีนะครับ ปกติต้นอายุยางสามสิบปีนี่มันมันจะมีน้ำยางให้เหลือเหรอฮะความเป็นจริงนะ
เหลือครับ
อืมยังออก
อ๋อยังมีเหลืออยู่ใช่ไหม
อืม
อ๋อครับสามสิบปี
ยางยิ่งใหญ่น้ำน้ำยางยิ่งเยอะครับ
โอ้ยิ่งใหญ่ยิ่งเยอะ
ครับ
ยิ่งใหญ่ยิ่งเยอะ
ยิ่งดีโอ้
รากเยอะ
เหรอครับ
อืม
ไม่เหมือนคนเนาะพออายุมากครับ ก็น้อยลง <laughs> แต่ต้นต้นไม้ไม่ใช่ใช่ไหมครับ
ใช่ ไม่ใช่ใช่
ทีนี้ปัญหาคือกี่กี่นานหรือยังครับที่ว่าน้ำยางไม่มีกับต้นเนี้ยครับ
มันมีมันปัญหามันหลายปีแล้วครับผมแก้มามันก็ไม่ไม่เคยมีสักทีอ่ะเขาว่าอะไรดีผมก็มาใช้หมดแต่ไม่เคยได้มันไม่เคยไม่เคยมีน้ำยาง
อ๋ออันอันนี้คือวิธีแก้ไขของเกษตรกร คือเขาว่าอะไรดีก็มาทา
ครับมาทามาใส่อะไรทุกอย่างมันก็ไม่ได้ผลนะ
ก็ไม่ได้ผลครับ
ครับ
ปิด
ปิดเลยปิดทิ้งเลย
ปิดหน้าไว้ ปิดหน้าก็คือเขาเขา ไม่กรีดกันเป็นปีๆ
ไม่ปิดเลย
เออคือปิดหน้าไว้สักปีหนึ่งออกไหมฮะปีหนึ่ง
อ๋อ
ปีก็ไม่ไม่ออกไม่ออก
ออกปิดไปสองปีออกไหม
มันก็ออกนี่มองไม่มากหรอกออกออกไม่มากบอกกินได้สัก
อ๋อ
สักช้อนอะไรประมาณนี้ประมาณนั้นอาจจะได้
อ๋อก็ก็เสียเวลาเปล่าเนาะ
ครับ
อืม
ก็เลยปิดไปเลย
แล้วแล้วต้นนี้ปิดมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ตัวนี้ปิดมาเป็นปีแล้วเนี่ย
อ๋อครับ
เป็นปีแล้วนะครับ
อืม
แหมแล้วก็ปลูกมาขนาดนี้สามสิบปีนะครับเนาะเราก็เสียดายผลผลิตที่จะได้
ครับ
ก็น่าจะมหาศาลนะครับถ้าเกิดเราสามารถ
จะเหลือกเปิดทั่วมันนั่นแหละ
อ๋
โอ
ไม่ออก้
อเลือกเลือกเปิดบางทีก็
อืม
มันออกเป็นนะ
ครับ
ซีกไหนไม่ซีกไหนนี่เปิดทั้ง
เปิดดูถั่วตอนหน้าไม่ออกอ่ะ
รอบเลยรอบต้นเลย
มันไม่มีแล้วตั้ง
เออ
รอบตอนนี้ไม่มีน้ำยางเลย
ไม่มี
ไม่มีเลย
จะจะสูงจะต่ำนี่ลองมาเปิดมาแล้วฮะสูงก็มีต่ำก็มีเนี่ย
ครับ
ไม่ออกไม่มี
ไม่ออก อืม
อืม
ทีนี้เข้าสู่เลยนะเข้าสู่โครงการ
ครับอ่า ใช่ครับ
คืนชีวิตให้แผ่นดินคืนชีวิตให้เกษตรกร
ครับ
วันนี้ผมคุณแจ็ค
ครับ
มาในนามของบริษัท
พี เอ จี สองพันเก้า ตาปลาทองครับ ที่จะมานำเสนอสินค้านะครับเป็น
เป็น
ปุ๋ยจุลินทรีย์
อาหารเสริมพืชชนิดเม็ด
อาหารเสริมพืชอาหารชนิดเม็ดครับใช่ครับ
ครับ ทีนี้ผมผมมาจะอธิบายให้ลุงนิดว่า ผมจะมาแนะนำ
ครับ
อาหารเสริมพืชชนิดเม็ด คือจะให้ขุด อ่าขุดขุดบริเวณ รอบโคนต้นเนี่ยสักประมาณสักหนึ่งเมตรเนี่ยขุดสักสิบหลุม
ครับ
อ่าแล้วเราก็ใส่อาหารเสริมพืชเนี่ย ไว้ แล้วก็กบไว้นะ
ครับ
กบไว้แล้วก็อีกสักยี่สิบวันเรามาเปิดกรีดใหม่หรือหนึ่งเดือน
อืม ครับ
อ่ามาเช็คดู นะ เพื่อจะให้เปิดได้กรีดได้เหมือนปกติมีน้ำยางไหลเหมือนปกตินะครับ
แล้วมันจะมีป่ะ
อ่าอันอันนี้ก็ต้องลองดูครับอ่า
ก็อีก <coughs> อีกประมาณสักสิบวัน
เพราะผมทำมาทุกอย่างแล้วมันไม่เคยมีเลย
ครับ ก็สิบปากว่านะครับไม่เท่าตาเห็น
อ๋อครับ ครับใช่ครับ
วันนี้เราก็ไม่พูดว่าของเราดี
ครับ
กว่าของคนอื่น เรามาทดลองให้เห็นเลยครับ
ครับก็เนี่ยครับท่านผู้ชมครับจริงๆแล้วเนี่ย ที่เราตั้งใจจะถ่ายทำวี เอ่อซีดีแผ่นนี้นะฮะว่าเราจะต้องมาคือปัญหา ที่เกิดเนี่ยเราต้องมาถ่ายทำก่อนที่จะเราจะ ประสบความสำเร็จเนี่ยให้ท่านผู้ชมเห็นจริงๆเลยว่ายางต้นนี้นะครับ สามอายุสามสิบปีไม่มีน้ำยางมาหลายปีแล้วนะจนเจ้าของสวนยางพาราเนี่ยก็ถอดใจนะฮะจะตัดขายก็เสียดายทีนี้วันนี้ฮะทั้งในเมื่อบริษัทเรากล้าการันตีและพิสูจน์ปุ๋ยอาหารเสริมพืชนะเม็ดของเรานะฮะ
ครับ
เราจะทำให้ยางต้นนี้กลับมามีชีวิต
อ่า
ทีนี้ว่ายังไงฮะเราน่าทำตำหนิไหมคุณนิกร
ครับเดี๋ยวเดี๋ยว
นะฮะ
อ่าเดี๋ยวเราจะทำมันอีกไว้
ทำตำหนิไว้กับต้นยาง
ครับ ครับผม
นะฮะว่าต้นนี้จริงๆไม่ใช่ว่าคือต้นนี้ปุ๊บเราไปถ่ายต้นอื่นที่มันสมบูรณ์แบบ
ฮะ ครับครับ
นะท่านผู้ชมก็ไม่เชื่อเรานะครับ
ทีนี้ทีนี้มันจะเจอปัญหาเงี้ยทุกๆสวนไง
ทุกส่วนนะครับ
เราก็เลย มาทำ วี ซี ดี ให้ดูเพราะยางหนึ่งร้อยต้นอ่ะจะมีสามเปอร์เซ็นต์ที่ประสบปัญหาเช่นนี้ใช่ไหมลุงคิด
ครับ
ครับ
ทุกสวน
อืม
ในประเทศไทย ยิ่งยิ่งภาคอีสานยิ่งเป็นเกือบห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ประเทศไทยนะครับ อือหือ
ที่เปิดกรีดแล้วเป็นยางหน้าตายไม่มีน้ำยางอย่างเงี้ย
ครับ
อ่าคือจะแก้ปัญหาอย่างเดียวคือตัดต้นขายเลยนั่นแหละ
ครับ
ปัญหาที่แก้ได้
โอ้ครับ
ทีนี้เรามาแก้ที่ตรงนี้
ตรงนั้นก็คือในใจจริงก็อยากจะให้มันเป็นวิธีสุดท้าย
ใช่ทางเลือกสุดท้าย
เนาะเพราะว่ายางนี่พอจะปลูกมันโตฝ่าจะผลผลิตเรามันต้องใช้เวลาอย่างน้อยห้าปีสิบปีใช่ไหมลุงเนาะ
อ่าห้าถึงเจ็ดปี
ถ้าเราสามารถแก้ตรงนี้ได้นะฮะผมบอกจริงๆแล้วว่าความสุขเรื่องเงินเรื่องทองมาที่หลังนะแต่เรื่องสร้างความสุขรอยยิ้มให้กับ
ใช่
ชาวสวนยางพาราเนี่ยมันเป็นความสุขมหาศาลกว่าได้บุญ
ฮะ ครับ ครับ
นะฮะก็อยากจะเห็นการที่ว่าที่ว่ายางหน้าตายจริงๆแล้วกรีดไม่มีน้ำยางออกอ่ะ
สาธิต
เอออยากให้ทางบ้านเขาเห็นเหมือนเหมือนที่ผมเห็นกันตาเนี่ย
อ่า
ครับครับ
ยังไงฮะไหนลุงทำให้ผมดูหน่อยสิครับ
ขีดขีดขีดเลยนะครับ
ครับ
อืม
ปกติแล้วถ้าเกิดยางดีเรากรีดแค่นี้มันจะมีน้ำยางเลยใช่ไหมฮะ
มีแล้วครับมีแล้ว
โอ
อันนี้ไม่มีครับเนี่ย
้
แล้วเสียงมันจะดังมากเลยนะครับครับ ครับ ไม่มีครับ
ไม่มีเลยเนาะ
ขีดลึกง่ายๆก็ไม่มี
อีกอีกฮะอ่า
ไม่มีครับ
อือหือครับ แหม
ไม่มีแล้ว
เอาเอาจริงอยากฟังเสียง
นะฮะ
อืม อย่างนี้เรากรีดต้นไม่มีน้ำยางใช่ไหม
ครับเนี่ยแหละโหเห็นไหม
วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับเนี่ยเรามาอีกกันวันที่อะไรวันที่หกนะ
ครับผมก็เดี๋ยวให้ลุงอิสลักหรือวันที่ไว้ที่ต้นยางเลยว่าวันนี้เรามาลอง
อย่างนี้ก็ได้นะ
อ้าวครับเดี๋ยวทำสัญลักษณ์นะครับท่านผู้ชม
อ่า
ว่าต้นนี้นะฮะ
เอาหก วันที่หก
อ่าวันที่หกเลยนะฮะ
เขาจะเป็นลักษณะนี้นะคุณแจ็ค
ครับ
เกษตรกรต้องพกหินและมีดไว้กระเป๋าหลังเลยนะ
ครับ
กากากากเดินไปสิบต้นต้องมารับมีดกันกลางป่ายาง้ครับแล้ว
โอ
ยางเป็นพันๆต้นทำไมครับ
ใช่ใช่
สิบต้นรับทิ้งสิบต้นรับทิ้งเจอปัญหาอย่างเงี้ย
ก็ไม่ไหวเนาะ
โอ้กลับบ้านนอนเลย
อืมครับ
บางบางคนไปเจอยางเปลือกนิ่มเนี่ยกรีดทั้งคืน
เพลินเลย
เพลินเลย
เงินหล่นจกๆเลย
โอ้ เออ
นะฮะเป็นแบงค์เลยนะ
ใช่ดิโอ้โห
ครับ
กินแล้วเพลินต้องต้องความรู้สึกเขา
ณปัจจุบันนี้ลุงอินนี่ยางพารานี่เขาขายโลละเท่าไหร่ครับ
ผมทำขี้ยางอะครับขี้ยางก็ตอนนี้อยู่ประมาณสี่สิบกว่าบาทตอนแรกมันอยู่หกสิบกว่าบาทตอนนี้มันลงมาเหลือสี่สิบกว่าบาท
เหลือสี่สิบกว่าบาทนะครับ
อืม ขี้ขี้ยางคือยางถ้วยนะครับ
ยางถ้วย
ยางถ้วยยางถ้วย
แล้วอย่างยางน้ำยางเป็นแผ่น
เอ่อยางน้ำยางเป็นแผ่นเขาต้องเก็บจากถ้วยเอารวบรวมไปแล้วไปทำมันมีโรงพิมพ์
อืม มีโรงพิมพ์
ใส่น้ำกรดพิมพ์ออกมาเป็นแผ่นๆ
อ๋ออันนั้นเป็นโรงงานอีกทีหนึ่ง
ครับอันนี้ก็ได้ราคาประมาณกิโลละร้อย
อ๋อ
ร้อยร้อยฝาครับ
กว่าบาทนะ ร้อยกว่าอ่า
อ๋อครับ
อย่างนี้มาทำเป็นก้อนอ่า
ครับอืม
เรียกขี้แล้วไม่ค่อยมีค่า
เป็นก้อนเนาะ
เดี๋ยวนี้เขาเรียกเรียกกี่ยาง
เออยางก้อน
ยางก็ยางเศษเศษยางอะไรพวกนี้เขาเรียก
อืม นะครับ
เศษเศษยางครับ
ซึ่งจริงๆแล้วเป็นโอกาสดีนะฮะที่ว่าทางบริษัทเราได้นำสินค้ามาทดลองนะครับเพราะว่าถ้าเกิดทดลองแล้วมันสามารถทำโอ้ทำให้ต้นนี้กับมี
ครับ ช่วยเหลือ
มองเห็นไหมเนี่ยที่
ชีวิตชีวาขึ้นมาได้เนี่ย
หก
อ่ะลองลองเข้ามาใกล้ๆครับ
คอคอ
เนี่ยนะครับดูดูเนี่ยออกอย่างเงี้ยแล้วจะไปขายได้ยังไงครับ
อืม
ฮะ เมื่อไหร่ถึงจะได้โลอ่ะจริงไหมเนี่ย
ไม่มีไม่มีน้ำยางไง
เออเมื่อไหร่ถึงจะได้กิโลอ่ะดูครับดูวันที่
นี่ฮะ
อ้าว
คอคอ
เลขหกอ่าหกพคครับ
นะครับ
อ่านี่นะหกพคนะครับ
ครับ
ครับ
แล้วตอนนี้ก็เดี๋ยวหลังจากที่เราเอา
อาหารเสริมพืชชนิดเม็ด
อาหารเสริมพืชชนิดเม็ด
ครับมามาฝัง
ครับ
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะบอกวิธีการฝังอีกทีหนึ่งอ่า
อ่าเดี๋ยวเราจะทำให้ดูวิธีการฝัง
มันมีเคล็ดลับเหมือนกันการฝังนะ
ครับ
ไม่ใช่เอ่อมันต้องมีคาถา ครับต้องมีวิธีการ
<laughs>
นะครับอ่าลุงนี้ต้องลากอย่างนี้นะ
ครับ
อ่าลากมาเหมือนเหมือนที่เขาตัดยางกันโอเค นะครับ ทำหูนิดนึงอ่าเป็นอันว่าเสร็จขั้นตอนหรือยังครับ
ครับ
นี่
เสร็จแล้วที่เหลือก็
ครับ
เอาอาหารเสริม
อาหารเสริมพืชมาขุดมาฝังครับ
ชนิดเม็ดเลยเนาะ